นะครับ ตามเลขความฝันพี่ทัดโค้งสุดท้ายนะครับ ไม่รู้อยู่ไหนบ่น่าจะอยู่ตรงนี้นะครับพี่ทัด ตามโค้งสุดท้ายนะครับ FC นะครับ เข้าไปกระท่อมติดดินนะครับ กระท่อมจอมปลวกหลวงปู่นะครับ เอาสวัสดีครับพี่ทัด
ครับสวัสดีครับผม
โอ้ เตรียมความพร้อม
มาเตรียมความพร้อมขอพรหลวงปู่
ขอพรหลวงปู่นะครับ ก่อนปล่อยเลขนะครับ
ครับก่อนปล่อยเลข
ครับ FC นะครับก่อนที่จะ ขอพร หลวงปู่ขอโชคขอลาภก็จะมาสัมผัส โค้งสุดท้ายพิทัศน์นะครับ ให้ กดสาธุหลวงปู่ก่อนนะครับ องค์นี้ เหมือนทองจริงๆเนาะพี่ทัศน์นะ
ครับ
สวยมากเหมือนทองจริงๆนะใครได้เห็นคลิปนี้นี่สวยมากเหมือน นี่ช่างยุทธปั้นนะครับ ปั้นกับมือนะครับ เหมือนมากนะครับ ใครเห็นแล้วขนลุกเลยทันที เพราะว่า อาศัยจิตในการปั้นอ่ะ ก็เลยสวัสดีพี่ทัศน์อีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับผมอ่ะ
ครับผมสวัสดีครับจูนกับเจียลอโอเลจรนะ
ครับฝันว่าอย่างไรบ้างอะไรฝันก่อนเล่าความฝัน
อ๋อฝันต่องวดฝันต่องวดว่าหลวงปู่ให้กวาด
ครับอ่ะ
ใต้ต้นมะขาม นี่บอกเตรคัด นะบอกให้เจียทีนี้ มองไปในต้นมะขามก็จะเห็นเลข9ตัวเดียว กับ9ชัดเจนเลยตัวเดียวในต้นมะขาม แต่ผมก็ตีเป็นปริศนามาก็คือ ต่องวด ฝันก็ตีเป็น983กับ032แล้วผมชี้ เลข0ขึ้นกับเลข8อันนี้ถ้าเลขถูกเลขดังไม่ต้องซื้อ ครับถูกเลขดังไม่ต้องซื้อ แล้วก็คืนวันพระวันออกพรรษาหลวงปู่ก็ให้กวาดอีก แล้วบอกว่าตัวตินรมบอเด้อ ไปซื้อไม้กวาด ไม้กวาดอันละ35 บาท ผมบอกว่าหลวงปู่ไม่มีดอกไม้กวาดอันละ35 บาทมีแต่50 70 บาท ผมก็พูดอย่างนี้ผมก็เลยเอา35มาใส่
ครับ
ครับอันนี้เลขฝัน
เลขฝันอ่ะ
ครับ
โชว์เลยก็ได้อ่ะไม่ชามไม่ได้อ่ะ
อันนี้เลขฝันเลขฝันเลขฝัน ครับแต่ตรงนี้ถามว่าเลขอะไรคือเลขอัญเชิญหลวงปู่ไปไว้ที่กระท่อม
ลองทำไมไม่ชัดนะ อ๋อ
หลังใหม่กระท่อมไม้พยูง ก็คือทะเบียนรถ7270เพื่อ FC ชอบ แล้วก็จุดธูปก็ได้76เหมือนเดิมครับอันนี้อย่าว่าเลขเยอะคือเลขฝันแค่นี้ อันนี้เลขต่างหาก
ครับที่หลวงปู่บอกให้ไปกวาดก็คือนี่เลย
ครับ ครับ
เห็นเก้าตัวเดียว
ครับ9ตัวเดียวและ
เห็นต้นมะขาม
ครับในต้นมะขามแล้วก็
ปูก็เป็ด
ตอนออกพรรษาก็ ตัวเดียวที่35ให้ซื้อไม้กวาด
ซื้อไม้กวาดหลวงปู่ให้ไปซื้อไม้กวาดราคา
ครับ ซื้อไม้กวาดราคา35 บาท
35 บาทนะครับ
แต่พูดเป็นภาษาเขมรได้ให้ไปซื้อไม้กวาด
ลมโบ
<laughs> ตัวติงกับบอมาบอ 35 ดม 35
หลวง
แต่ออกไม่ออก
ปู่ก็พูดเขมร
ครับพูดเขมรตัวตินรมโบหมูโบหอยเจีย ตินรมโบหา35ดมเด้อ
ครับ
ก็ไม่รู้เนาะมันไม่รู้ว่าจะออกตัวไหน อันนี้ FC อย่าว่าเยอะเด้ออันนี้คือผมเอาแนวทางในการที่ คือหลวงปู่นั่งรถคันไหนก็ออกคันนั้นแล้วถูกกับอายุพี่ที่ เป็นเจ้าภาพก็อายุ72ปีก็ถูก 72ครับ 72 76แล้วผมจุดธูปขอหลวงปู่ก็766เหมือนเดิม
7 7 2 7 6 ครับ
ครับก็เหมือน76แต่เลขฟันตัวนี้3ชุดไม่เยอะครับไม่เยอะ3ชุด3ตัว2 2ตัว1 35เห็นคืนวันออกพรรษาวันพระ
ครับแล้ววันนั้นเราได้มาขอหลวงปู่ทำกฐิน9วัดก็จะมีชุดอีกชุดหนึ่งนะครับ FC
ครับอันนี้กฐิน9วัดเดี๋ยวโชว์ชุดหนึ่ง
กฐิน9วัดก็จะเป็นเลขเหมือนกันเป๊ะเลขดังด้วยเนาะ
เจอแต่เลขดังๆเลย
อันนี้ เจอแต่เลขดังๆนะครับอันนี้มัน
แต่ไม่ใช่ว่าเขียนตามเขาเด้อ FC ทำตั้งแต่ต่องวด
ต่องวดเลยนะครับ
วัน
หวยออกปุ๊บมาเลยนะครับเนี่ย
ครับน่าจะวันที่อะไรวันที่17หรือเปล่าวันนั้น
ครับน่าจะ17นะมาเลยตอนนั้น
อันนี้ถวายM100หลวงปู่ขอคือขอเปิดโชคลาภแล้วก็ขอคล้อง9วัด
ของกวัด
แล้วเปิดฝาเอ็มก่อนปุ๊บได้301ผมก็บอกหลวงปู่ว่าหลวงปู่ถ้า หลวงปู่ให้สำเร็จจริงๆ เดี๋ยวผมจะจับลูกปิงปอง ก็ปิงปองเราก็ไม่ได้ไปมองคัดเอาหรอกก็ถ่ายทำ
ครับ
YouTube อยู่ ผมก็หยิบ มือข้างหนึ่งก็ได้701ก็เหมือนเดิม01เหมือนเดิม
01เหมือนเดิม
ครับ เนี่ยในของข้าวัดไม่ได้ฝัน แต่จับให้วันจับฉลากนั่นแหละ
ครับ ครับอันนี้เลขของเก้าวัดเพื่อ
ครับเลขคลองเก้าวัด
FC ถูกนะครับทำบุญกฐิน9วัดนะครับ ตัวนี้คลองได้แล้ว5นะครับขาดแค่4 ฐาน
ยังขาด 4ชุด
4ชุดนะครับ FC
ครับอีกของ1ชุดก็จะเข้าที่วัดอรุณพนาวาสของบ้านรุนเรานี่แหละ
ครับ
ครับ
ยังขาดแค่
4ชุด
4ชุดนะครับ
ครับ
ผ้าตรงผ้าไตรได้ครบมีเจ้าภาพเรียบร้อยแล้วนะครับขาดคลอง4ชุดนะครับ
พอเลยเนาะ
โอเคครับ อ่ะเลข
อันนี้อย่าลืมด้วยความฝันอยู่ข้างบนแต่ตรงกลางเป็นอัญเชิญหลวงปู่ให้ท่าน FC เลือกเอาถ้าชอบชุดนี้ก็จัดชุดนี้แต่ถ้าชอบเลขฝันก็คือข้างบนครับ
คืออัญเชิญหลวงปู่วันนั้นไม่ได้มาพอดีติดงานเฮหลวงปู่องค์ใหญ่ที่สุด
35 ครับอัญเชิญหลวงปู่วันนั้นก็
ช่อง YouTube ไม่ได้มานะครับ
ทิศพัน ติดธุระ
ติดเฮหลวงปู่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับแกะสลักจากหินนะครับก็เลยไม่ได้มา
ครับ ครับ ก็เลย อัญเชิญหลวงปู่แล้วก็ มันไปถูกกับอายุเจ้าภาพด้วยทะเบียนรถเจ้าภาพอายุ72ปี
อ๋อ
ครับถูกเป๊ะเลยแล้วผมจุดธูปก็ถูกเป๊ะกับทะเบียนรถอีก จนช่างยุทธนี่โอ้บอกว่าพี่ทำไมมันแม่นกับตัวเลขทะเบียนรถจังเลย อันนั้นก็อยู่ที่หลวงปู่จะจัดสรรให้เนาะก็เราก็ไม่ได้เขียนเองในธูปหรอก มันออกมาเอง ครับโชว์แค่นี้แหละเดี๋ยว
ครับ
FC
อ่ะ
ว่าอยู่ <laughs> เลขพิทัศน์เยอะเลขพิทัศน์ไม่เยอะเด้อเลขฝัน983กับ 032
อันนี้โค้งสุดท้ายตรงงวดเด้อ FC เด้อนะครับ
ครับโค้งสุดท้ายอันนี้ตรงงวดอันนี้โค้งสุดท้าย35ตัวเดียว
โค้งสุดท้าย35ตัวเดียวเนาะ
ครับตัวเดียวโค้งสุดท้าย
แต่สรุปแล้วก็ โค้งสุดท้ายก็จะเลขจะเหมือนกันนะครับไม่ต่างไม่อะไร
ครับคือ3เหมือนเดิมพี่ถ้าเล่นเหมือนที่เขาบอกว่ารูด0รูด3รูด4อันนี้ลองรูด3มันก็ไม่พลาดเหมือนกันหรอก
รูด 3
ครับแต่ผมคือให้จับให้แค่นี้83 32แล้วก็35ไอ้ที่ผมชี้08ถ้าถูกเลขดังก็ไม่ต้องซื้อ
ครับหลวงปู่มายังไงบ้างเมื่อคืนนี้
อ๋อคืนวันออกพรรษา
ครับ
ครับคือหลวงปู่ให้ผมกวาดอีกเลยพี่ครับ บอกว่าให้ซื้อไม้กวาด แล้วก็พาไปที่บ้าน แม่ในหมู่บ้าน บ้านแม่ก็เลขที่35หมู่11หมู่11หรือ3351 <laughs> อย่าเยอะไปเนาะมันเยอะไปเลขที่แม่ก็ 35 แล้วก็ซื้อไม้กวาดก็35 ครับเหมือนกัน
หลวงปู่ให้แล้วนะครับ ให้ไปซื้อไม้กวาดราคา 35 บาท
แต่หลวงปู่ชุดนี้ท่านไม่ได้ใส่ชุดขาวแล้วท่านจะใส่แบบจีวร
อ๋อ
ครับแต่งตัวเหมือน แต่งทรงองค์เครื่องสำเร็จสวยงาม สวยงามแล้วก็ เดินบอกให้กวาดข้างล่างกวาดข้างบนก็ไม่รู้เป็นยังไงหลวงปู่ให้ที่ผมกวาดสองครั้งแล้ว คือกวาดสิ่งไม่ดีไม่ร้ายให้ออกไปให้หมดเหลือแต่สิ่งดีๆเหลือแต่โชคลาภ
ท่านให้กวาดอ๋อ
ครับการกวาดขยะนั่นแหละกวาดขยะก็คือกวาดสิ่งไม่ดีออกไป เหลือแต่สิ่งดีๆเข้ามา ครับ
ครับนี่คือความฝันนะครับฝัน
ครับความฝันก็คือความฝันเลยเนาะ
ครับก็เลขก็
แต่บางทีก็เป็นจริง
ครับอ่ะโชว์อีกครั้งหนึ่งใน FC นะครับก่อนที่จะจบคลิปนะครับอ่ะ
โชว์อีกครั้งหนึ่ง FC เสียงผมดังสุดแล้วเด้อไม่รู้ได้ยินหรือเปล่า
นี่
อันนี้ต้องขออภัยด้วย
ใช้ไม้ช่วยแล้วครับตัวหนึ่งนะครับอ่ะ
ไม่ติดตรงลำคอเลยทีนี้ถ้าไม่ได้ยินก็แสดงว่าผมเสียงค่อยมาก ก็ความฝัน983หลวงปู่ให้9ตัวเดียว
ครับ
แล้วให้ถือมากกว่าผมก็ตีเป็นแบบนี้032อันนี้ผมไม่ได้บอกวันนั้นเนาะอันนี้เห็นกับฝาผนัง
ครับ
อันนี้ผมบอกวันนี้เห็นกับฝาผนังกระท่อมหลวงปู่ว่าหลวงปู่จะมีหน้าต่างไปทางทิศตะวันตก ตกน่าจะเป็นล่าง
ครับ
แล้วก็อันนี้ คืนวันพระหลวงปู่ให้กวาดเองแล้วก็ให้ไปซื้อไม้กวาด35 บาท
ให้ไป
มากวาดใต้ถุนกระท่อม
อันนี้น่าซนนะครับ35
ทำกรอบ
บาท
เราไอ้บอกกรอบกระตุ้ม บอยสลายออดื้อ คือกวาดสิ่งไม่ดีไม่ร้ายคือกวาดสิ่งสกปรกออกไปให้หมดเหลือแต่สิ่งดีๆแต่ความบริสุทธิ์
ถ้าชอบศูนย์ก็035 5305 นะครับเพื่อถ้าใช้ชอบศูนย์วิ่งศูนย์
ครับ ครับ อันนี้ก็อย่าหลงว่าเลขฝันเด้อพี่น้องอันนี้อัญเชิญหลวงปู่7276ทะเบียนรถ
มาใส่3 ตัว ทะเบียนรถเชิญ
ที่อัญเชิญหลวงปู่เป็นกระบะซิ่งรถซิ่ง ครั้งแรก <coughs> ที่อัญเชิญหลวงปู่คือกระบะซิ่งแล้วครั้งแรก อัญเชิญหลวงปู่ที่มีพญานาคอยู่ข้างหลังเป็นองค์แรกองค์เดียว แล้วจะรอองค์ที่สองที่สามที่สี่อันนั้นอยู่ที่ FC จะติดต่อ
ครับเอาเดี๋ยวดูเลขกฐินอีกครั้งหนึ่งพี่ทัดเลขกฐินก็สวยชอบรู้สึกชอบเลขกฐิน
มัน คับคาใจเนาะ
คับคาใจนะครับอ่ะ
อันนี้เลขกฐินถวายเอ็มร้อยหลวงปู่
พี่ทัดลองจับเรียงลงมาสิ37แล้วก็00
แบบนี้ป่ะ
นั่นแหละเลข00นี่เป็นเลขชอบเหมือนกันนะครับ00ตี
ก็พี่ครับ37 37ก็คือ7บวก3เท่ากับ10ก็คือ1001
โอ้1001 นะครับ
ครับอันนี้ในใจผม1001 7กับ3บวกกัน
เลขตัวเดียวกันเลยเนาะโอ้ตัวเดียวกันเลย
ครับก็ตัวเดียวกัน 1บวก1เท่ากับ2 0บวก0เท่ากับ0 7บวก3เท่ากับ10 10 1021ก็ได้มันโอ้ยเยอะอย่าไปเอาเยอะพี่เอาแค่นี้แหละ
ครับเอานี่แหละเอานี่แหละ FC ลองซื้อดูเลยนะครับนะ
ครับ ครับ อันนี้ก็เลขกฐิน9วัดของ9วัด
ขาดอีก4 อันนะครับ
ขาดอีก 4ชุด
4ชุด FC นะครับเบอร์โทรอยู่ข้างล่างนี่เด้อครับโทรมา
ก็ FC ก็ติดต่อขุมทรัพย์พญานาคได้เลยนะครับ
เอาแค่
เอาแค่
9ไม่เอาเกินไม่ให้เกินนะครับ
เอาเหลือแค่4ชุด
ครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ
4เจ้าภาพ
จะให้ FC เขียนชื่อให้ทางร้านเขาเขียนชื่อให้ชัดเจนเลยครับปี
ครับ
ครั้งนี้นะครับจะไม่มีพลาดเรื่องชื่อนะครับ
4เจ้าภาพ9ชุดนี้จะอยู่ที่วัดบ้านรุน1ชุด
1 ชุดนะครับ
ใครเป็นผู้โชคดีก็ ติดต่อกับขุมทรัพย์ได้เลย ว่าจะถ้าต้องการบอกว่าขุมทรัพย์ชื่อชั้นลงที่กระท่อม ลงที่วัดอรุณพนาวาสใกล้หลวงปู่ก็บอกพี่ฟันได้เลย
ได้นะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีชื่อในคลองนั้นจะมีคำว่าถวายหลวงปู่สวงด้วยนะครับทุกอัน
ครับ แล้ว ของที่ลงในบ้านรุนนี้ ก็จะเอามาไว้ที่ศาลาก่อนเพราะเรามีกฐินด้วย
ครับเป็นบริวารกฐินเนาะอ๋อครับ
ครับ แล้วก็ คือเขา ถ้าเขมรเขาเรียกงานหนึ่งคืนก่อน
งาน เขาเรียกอะไรนะไอ้ งานแต่ภาษาไทยเรียกอะไรนะเรื่อง งานหรือสมโพธิ
มีแต่ สมโพธิหนึ่งคืน
FC กลางคืน
สมโพธิหนึ่งคืนแล้วก็เช้ามาก็
แกจะใช้คลองนี้จะตีก่อน
แห่ ครับจะใช้ของนี่แหละตีตาม ไอ้แห่เข้าวัด
เดี๋ยวแอดก็ถ้าวันไหนถ้าไม่ที่ใจจริงมันจะติดอยู่ไปที่ เพชรบุรีน่าจะเพชรบุรีน่า 27 18 19น่าจะอยู่ที่เพชรบุรีนะครับที่ว่าเขา
ครับ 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 อันนี้ก็ไม่เป็นไรขอให้คลองถึงบ้านรุนก่อน
แต่คงจะต้องเอามาไว้ที่นี่นะครับถ้าแอดไม่
ครับอันนี้ก็จะให้ท่านผู้ช่วยเขาจัดการ
นะครับ
ครับ อันนี้สำหรับของ9วัดของ 9ดวงเลข301กับ701
เลข ถ้าใครถูกเลขนี้ก็อย่าลืมทำบุญกฐิน
ครับ
ถวายหลวงปู่สวงเลยครับ
301นี้ฟ้าเอ็มร้อย 701นี่ผมจับลูกปิงปองเพื่อความมั่นใจ
ครับ
มาตัวเดิมแต่ถูกไม่ถูกก็อยู่ที่หลวงปู่
อย่าว่ากันนะเป็นแนวทางนะครับ
ครับ อันนี้เลขฝันอีกชุดหนึ่งฝันครั้งแรกต่องวดวันที่ 17 เดือนที่ 17หลวงปู่ให้กวาดใต้กระท่อม
นี่ของพิทัศน์นะครับ
แต่ว่าบอสเตรเอยเจียก็คือเลขเห็นเลข9ในต้นมะขามตัวเดียวผมก็เลยจับ983แล้วก็032นี่จะเห็นในฝาผนังแต่ผมชี้แบบนี้ถ้าเลขดังไม่ต้องซื้อ
ครับ
ครับถ้าเจอเลขดังก็ไม่ต้องซื้อ แล้วฝันออกพรรษาคือ35ให้ซื้อไม้กวาด1อันตัวละ35 บาท แล้วก็ตรงกลางอันนี้จะเป็นการอัญเชิญหลวงปู่ไปไว้ที่กระท่อมไม้พยุง
ครับ
ก็อันนั้นอยู่ที่ FC จะชอบจัดตัวไหนก็ได้แต่เลขฝันอยู่ข้างบนข้างล่าง เลขอัญเชิญหลวงปู่จะอยู่ตรงกลาง
ครับโอเคครับพี่ทัศน์ตามแคปหน้าจอ
ครับ
FC นะน่าจะจำได้เลขนะครับชัดมากโค้งสุดท้าย
ครับอันนี้แค่นี้สุดท้ายนี้ก็ฝากขอบคุณ FC ที่ดูชมติดตามช่องขุมทรัพย์พญานาคและก็ ดูที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงก็มีอะไรแปลกๆหลายอย่างก็ความเจริญก็จะ ก่อขึ้นทีละนิดทีละนิดอยู่ที่
ครับ
FC จะทำบุญ การทำการสร้างนี้ถ้า FC ไม่มาช่วยผมก็ทำไม่ได้คนเดียว การทำอะไรก็แล้วแต่ถ้า FC ไม่มาช่วยทำ ผมก็ไปไม่รอด แม้กระทั่งฟืนก่อไฟธูปเทียน แม้กระทั่งเทพื้นแม้กระทั่งค่าน้ำค่าไฟทุกอย่างก็อาศัย FC ทั้งนั้น
ครับ
ถ้า FC ไม่ช่วย ผมก็จะดิ้นรนไปยังไงก็ไม่รู้
ครับคองถวายหลวงปู่สวงโอ้ สวยมากพี่ทัศน์เนี่ย
ครับ
รูปหลวงปู่สวงองค์นี้สวยจริงๆนะ
ครับ
มีบารมีสูงมากเลยใครได้เห็นคลิปนี้เนี่ย คือสวยมากเหมือนทองจริงๆนะเนี่ยนะ
ครับแล้วก็องค์นี้ก็ขอบคุณเจ้าภาพ ครับ ขอบคุณเจ้าภาพที่ให้ความ
เจ้าภาพ
อุปถัมภ์แล้วก็
สายบุญขุมทรัพย์พญานาคของพี่จันเพ็ญนะครับนี่
ครับ ปกติก็
สวยมาก
หลวงปู่อันดับแรกผมบอกว่าหลวงปู่หลงทาง
อ๋อ
ครับเพราะหลวงปู่ไม่คิดว่าหลวงปู่จะได้มาที่นี่แต่หลวงปู่จะเรียกให้มาในวันนั้นเป็นวันสำคัญวันดี
ครับ
วันมีฤกษ์งามยามดีสำหรับเจ้าภาพก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูง ถ้าเจ้าภาพ อยากจะถวายองค์หลวงปู่อีกผมอยากได้ หน้ากระท่อมหลวงปู่ให้ท่านนั่งผิงไฟ ถ้าเป็นไปได้ถ้าเจ้าภาพได้ดูได้ชม
ครับ
ครับก็อยู่ที่โอกาสนั่นแหละ ถ้าหลวงปู่อยากได้ยังไงก็ต้องมีเจ้าภาพ
ครับตอนนี้
ครับผม
ที่พิงไฟที่บ้านจบกที่กระท่อมสูงก็มีแล้วเนาะ
ครับ
ได้แล้วนะครับ
อันนี้ยังบ้านรุ่นพอมีกองไฟนี้ไม่ให้ดับตลอดก็อยากอยู่ อยากจะ อัญเชิญหลวงปู่อยู่ข้างหน้าตรงกระท่อมหลังเล็กหลังนั้นแหละ
ครับ
ครับข้างหน้าเลยนั่งพิงไฟ ก็ใครมาก็จะได้ถวายฟืนก่อไฟ ก็หลวงปู่ก็จะนั่งผิงไฟอยู่ตรงนั้นครับ บางทีอาจจะขยับกระท่อมมาอีก ทางทิศตะวันตกอีกนิดหนึ่งก็ได้ ใกล้ๆกองไฟ
ครับโอเคครับ FC นะครับ ตามเบอร์โทรนะครับ ข้างล่างเด้อ สาธุ สาธุ อ่ะ ขอบคุณพี่ทัดอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ครับ อันนี้ก็อวยพรให้ FC ทุกๆท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ ออกพรรษาแล้วก็ขอให้มีโชคลาภร่ำรวย อยู่ดีมีสุข ไม่ป่วยไม่ไข้ไม่เจ็บไม่จน เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัย หลวงปู่ปกปักรักษาคุ้มครองดูแล สาธุ ร่ำรวยร่ำรวยครับผม
สาธุ สาธุ อ่ะ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ก่อนจบคลิปก็ฝากทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ชัดขอนี้
หมายติดต้นใหญ่เดิมขุมทรัพย์ อังไงเนาะ ถ้าติดตัดออกอะ เหมือนเต็มๆเลย เหมือนบานแกนนี่คือทำเต็มปิ้งๆ
สาธุ สาธุ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ วันนี้ได้มาอัญเชิญหลวงปู่สวงออกพรรษาด้วย แล้วก็มาคุยกับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ของนะครับ บุญกฐิน 9 วัดนะครับ เลขกฐิน 9 วัดนะครับ ก็ได้ 5 อันแล้วนะครับ พร้อมที่จะวันที่ 4 5 นี้เราจะเดินไปที่ประเทศกัมพูชานะครับ ไปที่วัดหลวงปู่เจียม อธิสโยนะครับ บ้านเกิดของท่านเลยนะครับ ไปถวายที่นู่นนะครับ เป็นกฐินวัดแรกเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ตามมาว่าวันที่ไหนบ้างนะครับ ตรงไหนที่มีกฐินเราก็จะไปที่สายหลวงปู่สวงนะครับ แล้วก็จะไปถวาย FC นะครับ ขาดแค่ 4 อันนะ สี่ท่านนะครับ เป็นเจ้าภาพได้เลยนะ FC ได้ครับ 4,500 นะครับ เขียนชื่อพร้อมเลยครับ แกะชื่อให้พร้อมเลยนะ แกะชื่อจากร้านเลยครับ ให้ทางร้านเขียนชื่อให้พร้อมเลยครับ ส่งชื่อมาก็จะเขียนชื่อจากร้านมาเลยนะครับ ส่งสำเร็จรูปทั้งชื่อทั้งฆ้องมาเลยนะครับ แล้วก็จะมีคำว่าถวายหลวงปู่สวงด้วยนะในฆ้องนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากบอกบุญ FC ทุกคนทุกท่านที่พอมีนะครับ พอมีกินมีใช้พอเหลือก็อยากจะทำบุญด้วยการถวายของอย่างมีชื่อเสียงโด่งดัง อุทิศให้ใครก็แล้วแต่นะครับ หรือว่าจะถวายเป็นหลวงปู่สวงก็ได้นะครับ อธิษฐานจิตเอานะครับ ของเหลือแค่สี่อันนะครับ เอาแค่สี่อันนะครับ FC นะครับ ก็ถือว่าไตรสำเร็จแล้ว ผ้าไตรครบแล้วนะครับ ผ้าไตรคุณนงนุชนะครับ เก้าชุดส่งมาเรียบร้อยแล้วครับ เก้าชุดพร้อมกับปัจจัยซองละ 300 บาทนะครับ ปัจจัยใส่ซองนะครับ แล้วก็ FC ที่ฝากมานะครับ บางท่านก็มีคนละ 1,000 ก็จะแบ่งเป็นเก้าซองนะครับ ถ้า 1,000 ก็จะได้เก้าซองนะ ที่เหลือก็ไว้ซื้อน้ำนะครับ น้ำแพ็คเพื่อถวายทานถวายน้ำด้วยนะครับ ทางกฐินก็ถวายน้ำพร้อมนะครับ โอเคครับ ขอให้ FC ถูกเลขรางวัลใหญ่ๆเด้องวดนี้นะครับ จะได้ทำบุญกฐินด้วยกันนะครับ ถูกลอตเตอรี่เยอะๆก็ลืมทำบุญเด้อนะครับ สาธุ สาธุ นะ ลำลากันไปสำหรับคลิปนี้นะครับ โค้งสุดท้ายกับพี่ทัดกับกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนะครับ ทำบุญกฐิน 9 วัดด้วยกันนะครับ อนุโมทนาสาธุ ติดตามชมในการทำบุญกฐินด้วยกันนะครับ สาธุ สาธุ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม